สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวราศีกุม หรือลัคนากุม ผมนายจันเจ้ามาส่งพลังใจดีๆ ให้กับเพื่อนทุกคนอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำนายในเรื่องของความรักในช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคม 2568 ไม่ว่าความรักจะดีจะร้าย จะสั้นหรือยาว เราก็เคยได้รับความสุขจากคำว่ารักทั้งนั้น เพื่อนๆจงดีใจที่เคยได้รักและถูกรักนะครับ มาเริ่มกันเลยสำหรับชาวราศีกุม ไพ่ใบแรกของคุณคือ The Empress นี่คือพลังของความอ่อนโยน เสน่ห์ และการดูแลซึ่งกันและกัน คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่หัวใจอ่อนโยนกว่าที่เคย มีความพร้อมที่จะมอบความรัก หรือแม้แต่จะเปิดรับความรู้สึกดีๆ จากใครบางคนที่เริ่มเข้ามาในชีวิต ถัดมาอัศวินไม้เท้า บ่งบอกถึงการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว บางคนอาจเริ่มรู้สึกถึงความตื่นเต้นใหม่ๆ ในความรัก มีคนเข้ามาทำให้หัวใจเต้นแรง หรืออาจมีการเดินทางที่ทำให้ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ไพ่ใบนี้เตือนว่า ความสัมพันธ์ที่ดีต้องไม่รีบ เพราะสิ่งที่เริ่มเร็วเกินไป บางครั้งก็จบเร็วเช่นกัน 9 ดาบและ 3 ดาบตามมาต่อเนื่อง สองใบนี้พูดถึงความกลัว ความคิดมาก และความเสียใจในอดีต บางคนยังติดอยู่กับความทรงจำเก่าที่ทำให้ลังเลกับปัจจุบัน แต่ไพ่ทั้งคู่กำลังบอกคุณว่า ถึงเวลาที่ต้องปล่อยแล้ว อย่าปล่อยให้สิ่งที่จบไปแล้วมาขวางโอกาสของความสุขใหม่ ต่อด้วยไพ่8เหรียญและ The Hierophant นี่คือพลังของการตั้งใจ ความอดทน และความเข้าใจ คุณหรืออีกฝ่ายจะเริ่มพยายามทำให้ความสัมพันธ์มั่นคงขึ้น ไพ่ The Hierophant ยังสื่อถึงความสัมพันธ์ที่จริงจังและยืนยาว อาจถึงขั้นพูดคุยเรื่องอนาคตอย่างมีเป้าหมาย เมื่อถึงช่วงกลางเดือน ไพ่อัศวินถ้วยและ9เหรียญปรากฏ นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะได้เปิดใจรับพลังงานแห่งความรักอีกครั้ง อัศวินถ้วยคือความโรแมนติก ส่วน9เหรียญคือรักตัวเองอย่างภาคภูมิ สองใบนี้บอกว่า คุณจะเริ่มเข้าใจว่าการรักใครสักคนให้ดี ต้องเริ่มจากการรักตัวเองให้เป็นก่อน ท้ายเดือน ไพ่สองเหรียญและ The Emperor เป็นพลังของการจัดสมดุลระหว่างหัวใจกับเหตุผล คุณอาจต้องตัดสินใจบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ แต่ The Emperor ยืนยันว่า คุณจะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยความมั่นคง ความรักของคุณจะค่อยๆเข้าที่ และมีความสุขที่มั่นคงกว่าที่เคยครับ โดยภาพรวม ความรักของชาวราศีกุมในครึ่งหลังตุลาคมนี้ คือช่วงของการปลดปล่อยความเจ็บเก่า และสร้างความรักใหม่ ที่มีรากฐานจากความเข้าใจ คุณจะได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริง คือการเคารพทั้งตัวเองและอีกฝ่าย และฝากกดถูกใจ ฝากแชร์ให้คนรอบข้าง และติดตามผมนายจันเจ้าเหมือนเคยครับ และฝากไว้ครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้พลังดีๆเสริมมากขึ้น ให้ลองเข้าไปดูในตะกร้าที่ปักไว้นะครับ บางทีสิ่งเล็กๆ น้อยๆ กลับสร้างพลังใจให้เราได้มากเกินคาดเลยสำหรับผู้อยากดูดวงส่วนตัวกับนายจันเจ้า รอสักนิดนะครับ รับรองว่าไม่นานจะมีเวลาพอ จะรับทำนายให้ครับ